ได้เกรดเท่าไหร่ หยิบของเล่นไปเลย ได้เกรดเท่าไหร่ครับ
สองครับ
หยิบของเล่นไปสองชิ้นครับ เอารถถังหนึ่งปืนหนึ่ง
รถถังเอารถถังกับปืนเนาะ
รับไปเลยสองชิ้นครับ ได้เกรดเท่าไหร่คะ
สี่
เกรดสี่เลือกมาผิดคนแล้วค่ะ เลือกของได้สี่อย่างค่ะเอาแล้วเอาแล้วได้แผงหนึ่งละ
มามาเดี๋ยวพี่ช่วยหยิบให้ อันนี้เหรอคะ
อันนี้นะพิซซ่าเอาอีกชิ้นหนึ่ง
โอเค เอาอีกชิ้นหนึ่งแล้ว อันนี้เหรอคะ
อันนี้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะเอาเถอะค่ะ เอาไปเลยค่ะ
ถือหมดไหม
เรียนได้เกรดเท่าไหร่คะ
ได้เกรดสี่ครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ชอบวิชาอะไรมากสุดเนี่ย
ชอบวิชาคณิตศาสตร์ครับ
หกบวกหกบวกหกบวกแปดได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหกครับ
เฮ้ยสุดยอด คุณเลือกของเลยสี่ชิ้น อูโน่แล้วอ่าเล่นบล็อกค่ะเล่นบล็อกไดโนเสาร์แล้ว
โอ้โห นี่
สี่ชิ้น
ปกติเคยได้ของเล่นสี่ชิ้นพร้อมกันไหมครับ
ไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรกเลยไหมครับดีใจไหมครับ
ครั้งแรกครับดีใจมากครับ
ตั้งใจเรียนต่อไปนะ
ครับ
โอเค
เอาเธออยากได้เกมนี้เหรอ เธอได้เกรดเท่าไหร่
สี่
เธอบอกเธอได้หนึ่งจุดห้า
ไม่เคย
หนึ่งจุดห้าไปอันเดียวพอ
ไม่เอา
น้องคะ ได้เกรดกันเท่าไหร่คะ ถ้าได้เกรดสี่อีกพี่ไม่ไหวแล้วนะคะน้อง
ติดตามกันไว้นะ เรียนให้เก่งๆ
เด็กแถวนี้เรียนเก่งจังเลย